ร่วมสนุกชิง iPad mini และ iPod Shuffle ท้ายรายการนะครับ
Xcuse Me ให้คุณวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดจตุจักรจัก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  วันนี้เรามีประเด็นอะไรสนุกสนุกมาถามคนที่นี่ต้องตามมาเลยดีกว่าครับ ไปลุย
จำไม่ค่อยได้แล้วอะค่ะ
แฟนคนไหนอะ
เด็กสมัยนี้เป็นเด็กครั้งแรกไปที่วัดอะครับ
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวห้างครับ
พาแฟนไปเล่นน้ำ
ใช่ครับพาแฟนไปเล่นน้ำครับ
ทะเลครับ
ทะเล
บนเรือครับ
จำเดทครั้งแรกกับแฟนได้ไหมครับ
สยาม
แหล่งรวมนัดแฟน
ใช่ใช่อะไรประมาณนั้น
จำเดทครั้งแรกกับแฟนได้ไหมครับ
แฟนคนไหนอะ
โอ้ย เดทครั้งแรกกับแฟนคนแรกสิจ๊ะ
กับแฟนคนแรกก็ สนามกีฬาแห่งชาติ
เฮ้ย
พาเขาไปซื้อเสื้อบอล
เขาชวนเราไปเดี๋ยวเราชวนเขาไป
เขาชวนเราไป
นะครับ ก็เป็นเทรนด์ใหม่ของพศนี้นะครับ
จำได้ครับ
ไปที่ไหนครับ
ไปเที่ยวห้างครับ ที่เดอะมอลล์งามวงวาน
บ้านเขาอยู่ใกล้ๆ
ครับ
เราเลยอยากให้เขาสะดวกสบายโยธิน
ใช่ครับ
อ๋อแมนมากๆเลยครับ เดทครั้งแรกกับแฟนไปที่ไหนอะครับ
น่าจะเป็นที่วัดอะค่ะ พอดีไปงานเผาศพเพื่อนค่ะ
โอ้ มันจะเศร้ากับสุขปนกันไปเลยนะเนี่ย ที่สมมุติเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ครับผม ถ้าไม่อยากให้เกิดขึ้นในระหว่างเดทครั้งแรกกับแฟนนะครับ ระหว่างข้อ1ครับเผลอตดดังๆ ปัดปัดปัด กับข้อ2ครับผมแค่เรอเบาๆครับ แต่ว่ากลิ่นเหมือนหมาเน่าเลยครับน้อง
เลอเลอค่ะ
น้องน้องอยากเลอมากกว่า
ใช่
ทำไมอะครับ
ตดมันแบบ มันมามันเสียงมันดังมันแบบแล้วกลิ่นตดมันก็ต้องเหม็นกว่าอยู่แล้ว
ไงเลอให้พี่ดูดมหน่อยได้ไหมครับ ว่าเป็นหมาเน่าจริงป่ะครับ
ตดดีกว่า เรอมันกลิ่นมันจำได้นานกว่าว่าคนเนี้ยแบบเหม็นมากอะไรเงี้ย
เดี๋ยวแฟนจะตาตึงไปอีกนาน
เลือกตดดีกว่าครับ เราก็อาจจะแกล้งแบบทำเป็นเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสียงอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเค นี่เป็นวิธีแก้ปัญหาของน้องคนนี้ครับผม
อยากให้เกิดขึ้นข้อแรกมากกว่า
ข้อแรก
ใช่ เพราะว่าข้อ2เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราทำไป แต่ถ้าสมมติเราทำหน้าให้นิ่งๆ ไม่มีใครรู้หรอก เราสามารถเนียนได้
คือถ้าเผลอเลยนี่ นิ่ง
ใช่นิ่งๆ แล้วก็เดินออกจากตรงนั้นซะกลิ่นก็จะไม่ตามเรามา
ๆ อ๋อ ขอลองทำหน้านิ่งๆ แบบว่าถ้าสมมติตัวเองเผลอเลยหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ๋อ เนียนเนียนเนียน
เนียน
Xcuse me Excuse Excuse Xcuse me ครั้งหน้าครับจะไปให้คุณให้ตอบคำถามประเด็นอะไรสนุกสนุกต้องคอยติดตามใน Xcuse Me เฮ้คุณครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปก่อนครับ
ร่วมสนุกชิง iPad mini 16 กิกและ iPod Shuffle กันง่ายๆเพียง กดไลค์แฟนเพจ Xcuse Me Club 2013 แชร์ YouTube Xcuse Me เฮ้คุณ ตอนที่ 1-4 ใน Facebook ของคุณ แล้วรอลุ้นเป็นผู้โชคดีรับ iPad mini 16 กิก 1 รางวัล และ iPod Shuffle 2 กิก 2 รางวัล ประกาศผลผู้โชคดี 24 กุมภาพันธ์นี้ทาง Facebook Xcuse Me Club 2013 ครับ